โหระพาปูสุก มันน่าขายไหมล่ะแบงค์ ผม ไม่รู้ว่าผมแบ่งไปแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้อีกเนี่ย
ใช่พี่พิพัฒน์บอกขอแบ่งครับอาจารย์ถึงจะนำ มาแจกทัน
ทันอยู่แล้วครับ
ดูง่ายสุดๆ
อ๋อนี่ประกันให้ทุกองค์คือคนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแบบนี้แท้ดูดิลักแดงเลยไหมก็เนี้ยเดียวกับผงยาปูบุญมะกาบางแก้วอะ แบบเนี้ยเข้าใจง่ายสุดๆเลยแบงค์
โอ้โห ถึงอยู่ โอ้โหแล้วพิมพ์ลึกปึ๊กเลยเว้ย
เรามาคุยถึงอันนี้กัน อันนี้สี่หมื่นปิดไม่ได้แล้วนะตอนแรกปิดได้ตอนนี้ปิดไม่ได้แล้ว
โอ้โห สี่หมื่น
อ่า
โอ้โห ชุดนี้สี่หมื่นนะครับ เจ้าสัวทองแดงตอนนี้สามหมื่นห้าครับ บางขุนพรหมคุ้มหนักไปอีก โอ้ชุดนี้สี่
ชุดนี้เป็นชุดเดียวที่ผมใส่ไข่ปลาอย่างไวและภาวนาอย่าอย่าเพิ่งมีใครปิดนะ
โอ้โห พลาดเลยโอ้โห
อ่ะนี่
แบ่งครับอยากได้ พี่พพี่ป้อมนัมเบอร์ไนน์ แข้งหมอนอีก บางขุนพรหม
นี่แล้วในนี้มีทั้ง เนื้อ ดำ
อืมโอ้โห
และเนื้อขาว
อืมประมูลทีละองค์
อ่า เพื่อนๆรู้ไหมว่าข้างล่างเนี่ยอะไร
ข้างล่างนี้อะไรครับ แยกออกมาเลยกี่ปัวปูโต๊ะ เนื้อดำเท่าไหร่ครับพี่มานะ
เนื้อดำเนี่ยน่าจะเป็นปี เก้าห้า
ขอแบ่งครับ
พี่ๆจะแบ่งพี่ๆยังไม่รู้ว่านี่พระอะไร
อ่า เนื้อดำข้างล่างพระอะไรครับ
พี่ๆยังไม่รู้เลยว่าพระอะไรจ๊ะ ตอบมาเลยไม่ต้องเขินไม่ต้องกลัว
ผงยาหรือเปล่าปูสุกแจกแม่ครัว
นี่
ปูสุกปูสุก แท้ครับปูสุกปากของมะขามเท่า ปูสุกคุกรัก ปูบุญครับ ผงยาปูสุก
นะครับ นี่คือแน่นอนครับอย่างนี้คือพระเนี่ยฐานบัวฟันปลานี่ปูสุกอยู่แล้ว
ใช่ เนื้อคุกรักปูสุก สุดยอดครับกล่องนี้ปูสุก โอ้คนตอบมาเต็มเลยปูสุก พี่วีนิธิบอกว่าปิดยกชุดสี่หมื่นห้า
แสนเอาไว้ก่อนเลย
ใช่โอ้โห
นะครับผมได้ทำตามเจตนารมณ์ เป็นที่เรียบร้อยคือให้มาเท่าไหร่ผมก็บวกกำไรบางๆแล้วก็พูดไปแล้ว
ใช่
ถ้ามีใครปิดก็ต้องให้
อืม
ก่อนไข่ปลาขึ้นถ้าไม่มีใครปิด ก็เป็นสิทธิ์ของโอ๊ต
เสียดายครับถ้ากระสุนเยอะใส่แน่ โอ้โห
นี่เก๋คืนเพิ่มไปองค์ละสามหมื่น
ใช่ สุดเลยครับชุดนี้
อ่ะเรามาเล่าถึงที่มาที่ไปของพระชุดนี้กัน หืมองค์นี้มีจานด้วย
อือหือ แบ่งราคาเบาๆครับ พี่ป้อม
นี่ครับ รู้เปล่าว่าพระชุดนี้ มีคนชัยนาทอยู่ไลฟ์ผมไหม พระชุดนี้นะ พี่เคยได้ยิน งานบรรจุอัฐิหลวงปู่ศุขไหมแล้วเขาก็เอาพระ ชุดนี้มาแจกงานบรรจุอัฐิปู่ศุขผมเชื่อนะว่านักขายอ่ะ จะไม่จะไม่คุ้นคำนี้แล้วเขาเรียกว่าพระบางคนเรียกสั้นๆว่าพระอัฐิปู่ศุขจริงๆพระชุดนี้ เป็นพระหลวงปู่ศุขที่เขานำมาแจกจ่ายญาติโยมนะ ในงานบรรจุอัฐิหลวงปู่ศุข นี่ ถามมาเพราะอะไร อย่าลืมนะว่าผมเนี่ยสหธรรมิกจ่าเจ๋งมโนลม พระชุดนี้เป็นพระที่ได้ นะครับมาตอนงานบรรจุอัฐิหลวงปู่ศุข เป็นหน้าที่คนชัยนาทแล้ว ต้องไปถามว่า งานบรรจุอัฐิปู่ศุขอ่ะเขาแจกพระอะไรกันออกมาบ้าง
เนื้อเก่าถึงยุคแบ่งครับสุดยอด
โอ้แบบนี้ แบบนี้คือสบายใจ
ใช่
ก็ถ้าคุณจะซื้อปิดตากรมหลวง
อืม
จะซื้อแจกแม่ครัว จะซื้อก็ต้องเนื้อเนี้ย
ใช่
เนี่ย
เนื้อเดียวกับปิดตากรมหลวงครับพี่เลวัต
นี่ประกันแท้ให้ทุกองค์อันไหนเก๊คืนเพิ่มให้สามหมื่นไม่ได้สวยอย่างเดียวดูง่าย
โอ้โห พี่ฮิรันสวัสดีครับพี่โอ๊ต
โหระพาปูสุก มันน่าขายไหมล่ะแบงค์ ผม ไม่รู้ว่าผมแบ่งไปแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้อีกเนี่ย
ใช่พี่พิพัฒน์บอกขอแบ่งครับอาจารย์ถึงจะนำ มาแจกทัน
ทันอยู่แล้วครับ
ดูง่ายสุดๆ
อ๋อนี่ประกันให้ทุกองค์คือคนดูพระไม่เป็นก็รู้แบบนี้แท้ดูดิลักแดงเลยไหมก็เนี้ยเดียวกับผงยาปูบุญมะกาบางแก้วอ่ะ
พิมพ์ค้ำดวงพลิกไปทางไหนก็ไม่ล้ม
ใช่ครับ
อ๋อความหมาย
โอ้โห ไม่มีถูกหรอกครับพระปูสุก
ขอแบ่งองค์ครับพี่
ผมให้แบบที่เข้าใจง่าย
อืม
สามองค์นี้คือเข้าใจง่าย
อ่าสามองค์นี้เข้าใจง่าย
ผมเรียกว่ายังไม่ได้ตัด แบงค์เข้าใจไหม
เข้าใจเลย
อ่าถ้าตัดแล้วก็เท่านี้
อืม
อันนี้คือปีกกว้างไม่ได้ตัด
อืมอืมใช่
นี่เอาองค์ที่เข้าใจง่ายแบบนี้ไป
ร้อยปีครับ
นี่เนื้อเดียวกับ ปิดตาคุกลักเมืองชนเลยนี่
โอ้โห ใช่ เท่าไหร่ครับพี่
นี่ฮะ
พระอุสุขทันตอนนี้อ่าเปิดครับ
ไม่ได้เจอแล้ว
โอ้โห
นะครับสองนาที นี่ แบบนี้ต้องเรียกว่านะครับประกันทุกกรณี
มาแล้วครับเปิดแรก ห้าพัน บาท ปูสุกปากของมะขามเท่า มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ดูง่ายพระแท้นี่ดูง่ายนะ
ใช่มา สองหมื่น บาทแล้วนะครับ สวัสดีพี่ป้าป่าโจครับ
โหผมบอกเลยปูสุก
มาสองสอง
เห็นปะ ถ้า ถ้าเวลาอยู่จะอยู่กับ บ้านเดียวเจ้าของเดียวที่เก็บไว้เลย
ใช่
เป็นปูสุกทั้งหมดแต่ผมพยายามเอาที่เก่าที่สุดที่เข้าใจง่ายที่สุด
มาสามหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โหถ้าคุกลักปูสุกหลักหมื่นซื้อได้ถูกกับพระพ่อกลวยก็เอาเถอะพ่อ ถ้านี่คือผมบอกเลยนะเป็นกล่องเดียวเลยที่ผมจะแบ่งแค่สามองค์แล้วเก็บ
มาที่ สามหมื่นสามพันสามร้อย นะครับ เหนือสุดๆ
โอ้แบบนี้ผมคัดแบบที่เข้าใจง่ายให้เลย โหแบบนี้ถ้าอยู่ในพุงป่องก็สามแสนน่ะ
ใช่
อยู่ในปิดตากรมหลวงก็ล้านกว่า
โอ้พี่ชนมา สามหมื่นห้าพัน ไม่ทันนะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย อยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่แบบเข้าใจง่ายสุดๆประกันให้ตลอดชีวิตก็แบบนี้ โอ้ฮะนี่ต้องบอกว่า เป็นหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเท่าที่ไม่มีโอกาสได้เห็นและได้ใส่ราคากันแล้ว
ใช่
สี่หมื่นนี่ยังซื้ออนุมานว่ากลวยไม่ได้เลย
ใช่ อยู่ที่สี่หมื่นบาทแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับโอ้โห ปิดที่พี่ มานะนะครับสี่หมื่นบาทท้วน พี่ป้าป่าโจ๊กบอกยินดีด้วยครับ
พระหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเท่าที่ดูง่ายๆแบบนี้ผมถามจริงพี่ๆต้องซื้อกันเท่าไหร่
ใช่ ขอด้วยลงสนาม
โอ้โหครับ
เนื้อดำ
ผมจะเก็บองค์ไหนดีเนี่ย
ปิดตั้งแต่แรกก็จบแล้วเสียดายสุดๆทีแรกไม่ยอมปิดเสียดายแทน
องค์นี้มีจานใช่ไหมแล้วพระปู่ศุขเนี่ย
โอ้โห
ที่เป็นลายนิ้วมือกดเห็นไหม
องค์นี้มีจานด้วย
องค์ไหนสวยกันนะแบงค์ เอาองค์มีจานหรือไม่มีจาน
อ่าเอามีจานหรือไม่มีจานครับ มีจานด้วยดูง่ายมากเลยครับเอาองค์มีจานหรือไม่มีจานครับ มีจานมาเลยมีจาน มีจาน
นี่ผมเป็นคนเดียวนะที่รักแฟนเพจมากเนี่ย
มีจานครับ
เพื่อแฟนเพจ
ประมูลนะครับนี่
เห็นไหมครับเนื้อเนี้ยอยู่ในพระอะไรก็แท้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อไร้เขายี่สาร นี่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อไร้เขายี่สารไม่ว่าจะเป็นนะครับ ปิดตาเมืองชน
ปวดใจไม่ยอมปิดเหมา
นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นปู่ศุขไม่ว่าจะเป็นปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่คือเนื้อปู่ศุขที่เข้าใจง่าย
ใช่ ได้ความรู้ได้พระแท้ต้องเพจนี้สุดยอด ลงสนาม เนื้อเก่า
โอ้ครับอ้าวเนื้อเหมือนผงที่พอกตะกรุด
โอ้โหมามามา
ปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเท่า
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
นี่ที่เหลือเก็บ
มาหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับเปิดแรก มาสองหมื่นบาทแล้ว มาสองหมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับองค์นี้มีจาน
ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ๆไปเจอที่อื่นใส่ตลับทองมาแล้วพี่ๆต้องโดนสองแสนครับเนื้อนี่คือเนื้อที่เข้าใจง่ายเก๊คืนเพิ่มให้ห้าหมื่น
มาที่สี่หมื่นบาทที่พี่ชนครับมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยที่พี่ตาแบงค์เพชรรัตน์ครับดูง่ายจานแบบนี้สุดๆใครจะทักใคร
อันนี้คือเนื้อเข้าใจง่ายสุดๆแล้วครับ
มาสี่หมื่นสองพันบาทแล้วนะครับ ที่พี่พรปวเรศ อยู่ที่สี่หมื่นสองพันบาทครับ
โอ้นี่ต้องบอกนี่ก็พิมพ์ปูสุกเนื้อปูสุกแล้วองค์นี้มีจาน
พี่ชนมาสี่หมื่นสามพันบาทครับ
แบบนี้เลี่ยมทองล้อมเพชรขึ้นคอ
โอ้โห
สบายใจครับ
อยู่ที่สี่หมื่นสามพันบาทที่พี่ชนครับ มาสี่หมื่นสี่พันบาทที่พี่อภิศักดิ์ครับ
โหแบบนี้คือปู่ศุขแบบนี้ไม่ได้เข้าใจยากครับนี่คือเนื้อที่เข้าใจง่ายนะครับเนื้อที่มาตรฐานของปู่ศุข
อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับที่พี่อภิศักดิ์สมบัติเจริญนนท์ครับ
โอ้โหปู่ศุขราคานี้
พี่ปั๊บป่าโจ๊กมาสี่หมื่นแปดพันบาทแล้วนะครับปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ปั๊บป่าโจ๊กนะครับสี่หมื่นแปดพันบาท
โอ้โห
โอ้พี่ชาติพลมาห้าหมื่นเก้าไม่ทันนะครับ
แบงค์เอ้ยปู่ศุข นี่ฮะอ้าวองค์นี้นะผมบอกเลย ให้ไปซื้อ ปู่ศุขคุกลัก เนื้อมาตรฐาน ก็ต้องเนื้อนี้ครับ
โอ้โหอีกองค์ครับอีกองค์อีกองค์มันเอาอีกองค์
โหมันจะเก็บไว้สักองค์เพื่อน
โอ้โห มาแล้วครับนี่ บางขุนพรหม คนข้อเยอะมากบางขุนพรหม
ถ้าเพื่อนๆดูสูตรเนื้อและความเก่าเป็นนะผมบอกเลยพระเขาไม่ได้สร้างองค์เดียว
ใช่
แบบเนี้ยเข้าใจง่ายสุดๆเลยไหม
โอ้โห เพิ่งอยู่ โอ้โหแล้วพิมพ์ลึกปึ๊กเลย
ไม่ใช่แค่ของเซียนเท่านั้นที่แท้
เอาบางขุนพรหมแทนก็ได้พี่ป๊อป
เอาที่เข้าใจง่ายไป
อ่า นี่บางขุนพรหมมาแล้วจ้า เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
แต่เนื้อโซนเนี้ยนะถ้าคุยกับใครกันแล้วแต่นะ
อืม
ผมจะบอกให้ เขาจะเรียกว่าโซนเนี้ย
อืม
เป็นโซนวัดระฆังมันเรียกงี้ไม่ได้ต้องเรียกเป็นพระสมเด็จโตทั้งหมด
ใช่
พระสมเด็จโตที่พบ บางขุนพรหมที่พบที่วัดเกตที่พบวัดสตือที่พบวัดกลางกองก่อยที่พบวัดระฆัง
อืม
คุณไปแยกเป็นวัดไม่ได้
ใช่
เพราะผมบอกเลยว่าในกุของแต่ละวัดก็ไม่ได้มีเนื้อเดียว
พี่อนิจจังบอกว่าล้างผักอยู่
โอ้สุดยอดครับ
เนื้อวัดระฆัง โอ้โห สวยนะครับองค์นี้สวยมาก มาหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับเปิดแรกมาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โอ้
อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาสองหมื่นแล้ว
ครับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นบาทครับ
แบบนี้คือเข้าใจง่าย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นบาทพี่ชัยพึ่งบอกว่า เอฟ ซี ครับ
ครับผมแบบนี้คือเข้าใจง่ายฮะ
พี่มานะมาสองหมื่นสามพัน เสียดายแทนตอนราคาเหมา พี่วิบูลย์มาโอ้ขยี้มาสองหมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับมาสองหมื่นหกพันห้าร้อยที่พี่เดชอุดมครับ อยู่ที่พี่เดชอุดมนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อย มาสองหมื่นแปดพันบาทครับ
เนี่ยแหละครับเขาจึงบอกว่า เวลาผมได้พระมาเนี่ยเจ้าของเนี่ยผมจะถามว่าเท่าไหร่เขาบอกเอาเท่านี้ ถ้าผมดูว่าพระซื้อได้ผมก็ซื้อ ผมบอกพี่ก็ไปดูตอนไลฟ์ตอนไลฟ์เนี่ยผมก็เปิดราคาเห็นไหมครับถ้าเพื่อนๆปิดถูกไหมฮะผมก็ให้ ถ้าไม่ปิดมันก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะนำมาแบ่งปันได้ทีละองค์ ถ้าพี่ทวีรู้พี่ทวีปิดหมดแล้วพี่ทวีรู้แก้ว
มาสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่พี่มานะครับ มาที่สองหมื่นเก้าพันบาทแล้วนะครับ
พี่ราคานี้พี่ซื้อร้อยปียังไม่ได้เลยพี่ซื้อบางขุนพรหมศูนย์เก้ายังไม่ได้เลยครับ
ใช่ โอ้โห พวงกล้องแสนเลยลืมกล้องสี่หมื่น
แล้วองค์แบบนี้ผมบอกพี่ๆไม่ได้เจอง่ายๆครับ
มาสามหมื่นบาทที่พี่อภิศักดิ์ครับมาสามหมื่นห้าร้อยแล้ว
แล้วถือว่าองค์นี้เป็นองค์ที่สวยนะ
อยู่ที่สามหมื่นห้าร้อยพี่นิพันธ์สวัสดีครับ มาสามหมื่นหนึ่งพันบาทแล้วนะครับโอ้โหราคาขึ้น มาสามหมื่นสามพันบาทที่พี่อภิศักดิ์ครับ
ต้องเรียกพระสมเด็จโตหน้าหมอน
ใช่ สวยมากครับองค์นี้สวยจริง อยู่ที่สามหมื่นสามพันบาทครับ
นี่อันนี้เนื้อแก่งเนี่ยแก่ผงเนี่ย
ใช่ มาสามหมื่นสามพันหกร้อยที่พี่พีรพันธ์ครับ
อย่าไปทำกันอย่างนั้นพ่อแม่พี่น้อง
ปิดแล้วนะครับเห็นเซียนแถวบ้านผมขายสองแสนได้พี่ป้าป้าโจ๊ก
ไม่เป็นไรครับก็คือแท้เหมือนกันราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่ต้องไปซีเรียสครับ
ปิดแล้วนะครับโอ้โห
นี่
ปิดที่พี่ ชัดผลนะครับ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
โอ้โหเพื่อนๆนี่ เราอย่าไปเรียกเป็นบางขุนพรหมหรือให้เรียกเป็นพระสมเด็จโตพิมพ์หน้าหมอน
ใช่
เราจะเล่นได้ครบหมดทุกเนื้อทุกวัด
มันสุดๆครับคืนนี้พี่ป้าป้าโจ๊กบอกว่ายินดีด้วยครับพี่ชัดพลเร็วมาก
ก็ถ้าใส่ขนาดนี้ก็ต้องมีสักรายการแล้วนะ
โต๊ะกลาง อ่าโอ้โห
ปิดตาเล่มทองมีประเด็น
อืม
องค์เนี้ย มีลูกค้าปิดไปในรายการเจ้าน็อต
อืม
แล้วมีคนเขาบอกว่า เนื้อแบบเนี้ย มันมีด้วยเหรอ เฮ้ย
สั่งกระจายพี่จ๋า
สังกระจาย
อ่า
อันเนี้ยเก๊คืนเพิ่มให้ห้าหมื่นเจ้าน็อตเนี่ย ขอแบ่งจากผมไปเลยไอ้เจ้าน็อตเนี่ยมาเล่นพระใต้ตั้งแต่เด็กๆน็อตดูไบเนี่ย จริงๆอ่ะเขาเล่นพระสิบสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยตั้งแต่สมัยผมเจอเขาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว นะครับ
พอดิดปักษะพัทลุง พระดูง่ายเหนือดีบุกอาจารย์ดิด
ผมบอกเลยนะว่าเนื้อแบบเนี้ย เป็นเนื้อที่ของเก๊ทำยากด้วย
พี่สมชายบอกว่าติดตามนานแล้วแต่ประมูลครั้งแรกครับ
ครับขอบคุณครับ
ปกโพพี่จักรพันธ์สวัสดีพี่จักรพันธ์ด้วยนะครับ สั่งกระจายอาจารย์ดิดปักษะใช่ไหมครับพัทลุง
แล้วแล้วรู้ไหมผมถามก่อนว่า พระแบบนี้นี่ คนดูพระไม่เป็นยังรู้ว่าแท้เลย
หลักแสนกลางสมศักดิ์
จริง
เกไม่ทำหรอกทำยาก
นะสังกระจายเพราะดิดปากสาเนี่ยนี่คือสุดยอดของสังกระจายของพระพ่อดิดแล้ว
ใช่
แท้นับหนึ่งแบบนี้คนใต้องค์นี้ดูง่ายร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
นี่ครับผมจึงต้องมาประกันให้ไง แล้วถ้าผมไม่หยิบยกมาพูดในรายการอ่ะคนจะไม่เข้าใจผมบอกเลยนะว่าพระใต้เนี่ย ไอ้เจ้าน็อตเนี่ยแม่นกว่าผมอีกเอา
ใช่
ผมเจอไอ้เจ้าน็อตอะยี่สิบปีที่แล้วมันก็เล่นพระใต้แล้ว
อืม
นี่ฮะพระดูง่ายๆแบบนี้ต้องบอกครับว่าอะไรที่พิเศษอะไรที่หายาก คนที่ เขาดูเป็นหรือเขาหาหรือเขาเก็บไม่ได้อยู่ในไลฟ์วันนั้น คนที่มาประมูลเนี่ย รู้ราคา ว่าสังกระจายพอดิตเนี่ยหลักแสนยอดนิยมก็อยากได้แต่เวลาได้ไปแล้วเนี่ยคุณให้ใครดู คุณคิดว่าเซียนพระที่เปิดอยู่ในศูนย์แถวกทมนู่นนี่นั่นอ่ะจะรู้เรื่องพอดิตเหรอครับบางคนน่ะคุณยื่นพอดิตให้ดูเนี่ยทั้งชีวิตที่เล่นพระมาเคยได้ซื้อพอดิตอยู่ในมือสักองค์หรือเปล่า ผมจึงต้องบอกว่าเก๊เนี่ยคืนเพิ่มให้ไง คุณคิดเหรอครับว่าที่คุณถือพระไปถามเห็นเขาถือกล้องเห็นบอกเขาเป็นเซียนเขาจะดูพระเป็นทั้งประเทศ
อืม
สำหรับผมอะไรที่ผมไม่ถนัดผมบอกแล้วผมไม่ถนัด อะไรที่ผมบอกว่าเก๊นั่นคือผมหาเก๊องค์ที่สองให้คุณได้แน่นอน อะไรที่ผมบอกว่าแท้ผมมีราคารับซื้อให้ นะครับ ฉะนั้นสังกระจายพ่อดิษวัดปากสาองค์นี้ ไม่ต้องหาแล้วเพราะนี่คือยอดนิยมสิของหลวงพ่อดิษ
ลงสนามครับอาจารย์
นะครับสังกระจายที่แพงที่สุดของเมืองใต้ใช้แล้วรวย
ใช่
ชนิดที่เรียกว่าสังกระจายปู่โต๊ะสมัยก่อนสิบองค์ยังแรกสังกระจายพ่อดิษองค์หนึ่งไม่ได้อะ
ใช่โอ้โห
ไม่ได้เห็นแล้วครับไม่ได้เจอง่ายๆแล้ว ของเก๊เป็นทองเหลือง
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
ขอบคุณดาวที่มอบให้ทุกดวงนะครับ
สายเข่าอ้อ
ครับ
มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาท
นี่
มาสองหมื่นบาทแล้วนะครับ สังกระจายหลวงพ่อดิษวัดปากสะ
อยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่าแบบนี้ นะเก๊คืนเพิ่มมาอีกสามหมื่น
มาที่สองหมื่นบาทแล้วนะครับไปดูครับคนใช้พ่อดิษมีแต่เจ้าคนในคนและเจ้าสัวทั้งนั้น
ถูกต้องคือสังกระจายพ่อติดเนี่ยแท้เนี่ยแทบไม่มีให้เห็นในวงการแล้วผมกล้าพูดนะสิบปีหลังไม่เคยเจอสังกระจายพ่อดิดเปลี่ยนมือกันเลยเพราะเขาเก็บใช้จนหมดแล้วพ่อดิดเนี่ยเทพระไม่ได้เยอะ
ใช่ มาสามหมื่นบาทแล้วนะครับอยู่ที่สี่หมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย มาสี่หมื่นสามพันบาทครับ โอ้โห
พ่อดิดเนี่ยแพงสุดของพ่อดิดคืออะไรให้เจ้าน็อตบอกเลย
พระดูง่ายสุดๆเนื้อนี้หายากด้วย
ก็บอกเก๊ผมคืนเมื่อไม่สามหมื่นไม่ได้เก๊คืนเต็มนะค่าเสียความรู้สึก
มาที่สี่หมื่นสามพันบาทครับ มาสี่หมื่นห้าพันสองร้อย
สั่งกระดาษพ่อดิดพร้อมเลี่ยมเลี่ยมก็จะสองหมื่นแล้วครับ
มาสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
ผมบอกเลยนะถ้าพ่อดิดมีที่ไหนมีนะเขาไม่มีมาให้ใส่ราคาประมูลหรอกครับเขามีจะบอกว่าทิ้งเบอร์
ใช่
ให้โทรหา โอ้ยสั่งกระจายพอดิดเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมาสี่หมื่นแปดพันบาทแล้วนะครับ โคตรหายากบอกเลย
หายากมากไม่ได้ไม่ได้เห็นตัวจริงๆเปลี่ยนมือมาเป็นสิบปีแล้วสำหรับผมนะ
ราคาปกติแสนกว่ามาที่สี่หมื่นแปดพันแล้วนะครับราคาสุดท้ายพิเศษดีชัยนะพัทลุงโอ้โหนี่ ผมพัทลุง
ธนะพัทลุงนี่สบายใจ
ใช่มาที่สี่หมื่นแปดพันสองร้อย เพิ่งเคยเห็นครับพี่พรปวเรศ ราคาสุดท้ายอยู่ที่สี่หมื่นแปดพันสองร้อยครับมาสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย อยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ไม่ขายถ้าสั่งกระจายพอดิตราคานี้พร้อมทองนี่ขายไม่ได้ นะสั่งกระจายพอดิตพร้อมทองราคานี้ขายไม่ได้ ใครได้ไปเนี่ยไม่เอาพระนะโอนตังค์ให้สามพัน นี่
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่วีนิธินะครับสี่หมื่นเก้าพันบาท
โอ้พี่วี นี่
ยินดีด้วยครับทุกคนรู้หลักแสน
โอ้ครับนี่ อ้าวนะฮะ